สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ Combo Adductor Abductor Plate Load อุปกรณ์ตัวนี้เป็นทั้ง Adductor และ Abductor Adductor หมายถึงการเล่นต้นขาด้านใน หมายความว่าเราจะเริ่มจากเข่าที่แยกกัน แล้วก็หุบเข่าเข้าหากันเข้าหาแกนกลางคือลำตัวเรา ส่วน Abductor นั้นหมายความว่าเราจะเริ่มต้นจากเข่าชิดกัน แล้วก็แยกเข่าออกไป เพื่อได้ต้นขาด้านนอก ส่วนวิธีจำว่าอะไรเป็น adductor ต้นขาด้านใน อะไรเป็น abductor ต้นขาด้านนอก เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังตอนท้าย ก่อนอื่นเนี่ยผมขออธิบายก่อนว่าคำว่า plate load นี่มาจากอะไร plate load หมายถึงว่าเราจะใช้แผ่นน้ำหนักบาร์เบลทั่วๆไป ลักษณะนี้เป็นตัวต้าน ถ้าเราใช้แผ่นน้ำหนักมาก เราก็สร้างแรงต้านให้มาก ส่วนถ้าแผ่นน้ำหนักน้อยก็สร้างแรงต้านให้น้อย ที่ผมถืออยู่นี่เป็นแผ่น Olympic รู สอง นิ้ว และเราก็สามารถเลือกอุปกรณ์เป็น Standard หนึ่ง นิ้วได้เช่นกันโอเค ผมขอหุบอุปกรณ์เข้าไปนิดนึง คือขึ้นต้นว่าขาเนี่ยเราจะบริหารเนี่ยทั้งสี่ทิศก็คือหน้าขาหลังขา ขานอกแล้วก็ขาใน ลักษณะการออกกำลังกายหน้าขาหรือ quadriceps นั้นจะเป็นการเล่น leg extension จะเป็นการเล่น leg extension คือเตะขาออกไป หรือจะเป็นการ press หรือว่าถีบออกไป ซึ่งท่าแรกก็อาจจะใช้เครื่อง leg extension ท่าที่สองก็จะเป็นเครื่อง leg press ที่เราจะนอนไปกับเบาะแล้วก็ยันน้ำหนักขึ้นไป อันนี้คือหน้าขา ส่วนหลังขาหรือ hamstring นั้นเนี่ยเราจะเล่นท่า leg curl ซึ่งหมายความว่าเราจะงอเข่าหรือว่าม้วนส้นเท้าเนี่ยเข้ามาหาก้น ลักษณะนี้ ซึ่งก็จะได้ ต้นขา ด้านหลัง ทีนี้ มาถึงเครื่องนี้บ้าง เราจะเล่นต้นขาด้านนอกและด้านในอย่างไร ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ adductor หรือ adduction นั้นหมายถึงว่าเราเริ่มต้นจากเข่าแยกจากกันแล้วก็ กดเข่าเข้ามา เจอกันตรงกลาง ซึ่งจะได้กล้ามเนื้อ ต้นขาส่วนใน ส่วนต้นขาด้านนอกนั้นเราจะเริ่มจากเข่าชิดกันแล้วก็แยกเข่าออกจากกัน เพื่อให้ต้นขา ด้านนอกนั้นได้บริหาร สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับเบาะพิงหลังได้สำหรับคนที่ ความสูงไม่เท่ากันส่วนเบาะนี่ก็จะปรับได้ตามแต่ละท่าที่เราจะเล่นนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะมาลองเล่นท่า abductor หรือ abduction ก่อน ก็คือเราจะใช้เบาะเนี่ย หันเข้าหากัน แล้วก็ขานี่ชิดกันโอเคเราขึ้นไปนั่งบนเครื่องนะครับ โอเคตอนนี้ เข่าชิดกันแล้วนะเรามีแฮนด์ให้จับ เข่าก็จะอยู่ประมาณ ปลายเบาะ โอเคเราสามารถที่จะปรับเบาะหลังได้ ตามที่ต้องการ เสร็จแล้วก็แยกเข่าออกจากกัน ท่านี้ก็คือท่า abduction นะด้วยเครื่อง abductor โอเค ต้นขาด้านข้างนี่ก็จะรู้สึกร้อนขึ้นมาทันทีเลย ทีนี้เราจะมาเล่นกันต่อด้วยท่า adduction หรือว่า ด้วยเครื่อง adductor นะครับ เราก็จะ ปรับสลักตัวนี้ นะครับ เราจะปรับสลักตัวนี้แล้วก็แยกขาออกมา เอลองล็อกแล้ว ส่วนเบาะนี่เราก็จะปรับ ให้หันออก แล้วเราก็จะขึ้นมานั่งบนเครื่องใหม่ โอเค เบาะหลังโอเคไหมโอเคเบาะหลังโอเคแล้วเราก็หุบเข่าเข้ามาเข้าหากัน ซึ่งถ้าเราต้องการ ยืดกล้ามเนื้อให้มากขึ้นหรือให้มี range of motion มากขึ้น เราก็สามารถที่จะปรับเบาะให้กว้างขึ้นไปอีก โอเค นี่คือเครื่อง abductor abductor combo ซึ่งอยู่ในเครื่องเดียวกัน สุดท้ายเราจะมีวิธีจำอย่างไรว่าตัวไหนคือ adductor นะฮะตัว D ตัวไหนเป็น abductor ตัว B จำไม่ยากครับ มีเคล็ดเล็กน้อยก็คือนึกถึงคำว่า about ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่ง about เนี่ยสะกดด้วย A B คือ ab แล้วก็ตามด้วย O U T out ก็คือ abductor หมายถึงว่า เรา เคลื่อนออกจากแกนก็คือตัวกลางตัวเราเคลื่อนออกจากแกนกลางคือลำตัวของเรา ก็คือ abductor ส่วน adductor นั้นเนี่ยผมก็ใช้คำจำคำว่า add in A D D I N ก็หมายถึงว่าถ้าเป็นตัว D ปั๊บเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าเราเคลื่อนเข้าหาแกน เคลื่อนออกก็กลายเป็นการเล่นต้นขาด้านนอก เคลื่อนเข้าก็หมายถึงการเล่นต้นขาด้านใน ครับก็คงจะมีเท่านี้นะครับมีคำถามมีคอมเมนต์ก็ ถามหรือคอมเมนต์เข้ามาได้ แล้วก็ขอบพระคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ